คนสวย น้องมาวางไข่ใช่ไหม น้องไม่ต้องตกใจ เห็นไหมแม่กางร่มไว้ให้แล้ว น้องง่ายๆเลย น้องเอาง่ายๆเลยเนาะ เออ ง่ายดีเนาะ เดี๋ยวนี้ นกสมัยเนี้ย ก็ไม่ต้องอะไรเยอะ ใช้ฟางสามเส้นก็ไข่ได้แล้วเนี่ย น้องไม่กลัวคนด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เขาทำกิจกรรมกัน คนเดินไปเดินมาทั้งหมาทั้งไก่ทั้งคน แต่น้องก็ไม่กลัว นี่ไง น้องอยู่ตรงนี้ ก็อยู่ด้วยกัน เราจะอยู่ด้วยกัน น้องไข่ตามสบายเลยนะ ไม่มีใครทำอะไรน้องหรอกนะ สวัสดี น้องนกเขา น้องนกเขา น้องกำลังวางไข่ น้องเอาง่ายๆ น้องไม่กลัว น้องไม่กลัวใครเลย ดีแล้ว เราจะอยู่ด้วยกัน เราอยู่ด้วยกัน ตามสบายนะ แม่กางร่มให้แล้วเห็นไหม